ครูดาวจะให้ดึงขาก่อนนะคะ เรานอนคว่ำก็จริง แต่เราจะยก จะไม่งอเข่านะคะ ให้น้องแนนดึงขึ้น ดึงแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ปัด ปลายเท้า พยายามให้ปลายเท้าเนี่ยมาหาพื้น อีกฝั่งหนึ่ง รู้สึกโดนยืดด้านข้างไหมคะ ดีมากเลยน้องแนน อันนี้ค่ะ มันก็จะยืด เส้นหน้าท้องด้านหลัง แล้วก็เส้นสะโพกด้วยนะคะ เหยียดไว้นะคะ ยิ่งเหยียดจะยิ่งเห็นกล้ามเนื้อเยอะขึ้นเลยค่ะ ดึงกลับนะคะ ยกขาด้านในขึ้นนะคะ น้องแนน โดยที่ไม่งอเข่าสังเกตได้นะคะ แล้วค่อยๆหาจุดที่เราวางปลายเท้าได้ เราก็จะเห็นเลยค่ะว่า เส้นขาเราเป็นยังไงบ้าง ง่ายใช่ไหมคะท่านี้แค่เรานอนคว่ำแต่เราบิดตัวนะคะ ถ้าอยากให้ได้มากขึ้น ก็ต้องใช้เท้านะคะ สังเกตเท้าน้องแนนได้ แล้วครูดาวจะให้น้องแนนเดินขาสูงขึ้น เนี่ยค่ะ มันจะยิ่งบิดเปิดมากขึ้น สะโพกมันจะบิดเปิดมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ดึงกลับนะคะ ขออีกทีนะน้องแนน ขอข้างนี้ ดีค่ะ ยกสูงสูง เห็นจังหวะใช่ไหมคะ ยกสูง แล้วไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิมที่เราไปได้ นั่นแหละค่ะ ดีเลย แล้วรู้สึกนะคะ ว่าเดินปลายเท้าสูงขึ้นได้อีก จะเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อเนี่ย โอ้ มันตึงตรงนี้นี่เอง มันจะตึงหน้าท้องด้วย ยิ่งหน้าท้องเราไม่ได้ใช้การออกกำลังนะคะ มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีผังผืดค่ะ ไปรัดอยู่บริเวณหน้าท้องเยอะมาก ทำให้เป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้หลังเรางอได้ง่าย ดึงกลับช้าๆน้องแนน ผ่อนคลาย